ใช่ป่ะ มากับเราวะ
นี่ไงนี่ไง
มา
มากับเราเนี่ย
โซโล่โซโล่โซโล่
วันแมนเนี่ย อยากแตะหลังอ่ะ
แล้วลงมาจะเอาปืนที่ไหนกันลงมากันขนาดนี้
โอ้โหแตะหลังไม่ได้
แตก
ลงลงไปแตะหลังเขาเฉยเลยนะ
ลงมาอย่างนี้จะเอาปืนที่ไหนเล่นกันโซโล่เหรอ
แล้ว ปืนหนูอากัดด้วยดีนะพี่บอลยิงเกาะแตกอะเกาะมันแตกอะยิงนัดเดียว โชคดีไป
ไม่ได้ยิงด้วย
ฟันเอา
ทิ่มเขาเมื่อกี้อะตีเขา เออเอากระบองตีเขาเมื่อกี้อะมาเบสบอล
นี่แหละเป้าหมายเรา พวกโซโล่จะได้เลิกเล่นกัน
ใช่
ไอ้พวก solo squad
พวกนี้ต้องตัดตั้งแต่ต้นเกมอะพี่เนาะ late game มันสู้ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว late game มันสู้เขาไม่ได้ต้นเกมเอาแม่งก่อนเลย
นั่นแน่พวกขับเจ็ต
เฮ้ย เจ็ดมา
เจ็ตแม่
เจ็ดแม่
เจ็ดแม่
เจ็ดแม่โดด
หยอกหยอก
เดี๋ยวโดนน้อง
โอ้ยลืมไปสาวอยู่
ใช่ใช่เดี๋ย
โทษครับโทษครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วน้องหมูเด้งจะโกรธพี่
ลืมตัวลืมตัว พี่บอลมาเนี่ยเห็นว่าพาผมเสียเลย
ผมเป็นคนไม่ดีสักงั้น
ใช่
Engaging enemies.
ก่อนจะโทษตัวเองลองโทษคนอื่นดูก่อน
นั่นดิพี่ถูกต้องเลยเนี่ยชอบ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 คำนี้ชอบ
ไม่โดนมั้งวะ
จะตายเมื่อไหร่
ปอดคนเร็วเลยพี่ ไม้ตัวนึงแหละ
จะตายเมื่อไหร่
มานี่หนูอากัสยิง จะเติมดีมันจะเติมดีไหมเนี่ยปืนดีเจนเนี่ยอากัสเนี่ย
เพิ่งมีล็อกคออีกกระบอกนะ
เฮ้ย
มีป่ะพี่มีป่ะ
เออ ต้องสะบัดยิงเปล่า
อยู่ตรงปั๊มครับ
สะบัดยิงเปล่าต้องสะบัดยิงเปล่าถึงจะโดนอ่ะหืม
อัดอัดเอานี้ไปเอาอัดอัดไม่ต้องเอาอากัสหรอกเอาให้เซตนี้ไปเลยไป
ครับพี่ โอเคพี่ <laughs> ขอบคุณครับพี่
พี่เขาชื่ออะไรนะพี่เบอร์หนึ่งอะฮิปโปอะ
อ๋อชื่อเกตพี่ เกซี่
อ่า พี่เกรซี่
ใช่
เกรซี่คาเฟ่เปล่า
ไม่รู้ว่าไอ้คำว่าซี่หนูเติมเองอ่ะเขาชื่อเกตเฉยๆ
อ่าเรียกว่าเกรซี่คาเฟ่ เฮ้ยติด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 ด้วย
เป็ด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 เฮ้ยเฮ้ยสเกลสเกลกำลังไป อ่า <laughs> รถบินอุ้ยไม่รถเรากระเด็นไกลจังวะ
เออ
เยอะปะ ตั้งป้อม
เยอะครับนั่นแหละ
Engaging enemies. The airdrop is coming.
มันเหมือนมันตายเลยอ่ะ
ม
ใช่
มีอีกโอเค
มีฝั่งหลังผมอีก
เดี๋ยวไปช่วย ตรงเกตพี่ ตรงน้องหมูเด้ง
นี่ไง
Enemy vehicle.
ตรงฮิปโป โปเตมัส
Airdrop has been delivered.
ล็อกหลุดอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ ขอแค่น้องเกตไม่น็อกก็พอพี่ อ๋อ
พาไปหน่อยพี่บอล สายมือตรงนู้น
อ๋อพี่บอลจะชวนรับหนูเหรอรับไม่ตีเลยพี่
ใช่
มีล็อกฮอคู่เลยอ่ะ รับเลย น้องเกตพี่ไปด้วย ไป ว้ายกหน้าด้วยน้องเกตโอ้โห เฟียจ้า
เฮ้ยใครมันเอาปืนพกมายิงพี่บอลวะ
จะลงมาช่วยเพื่อนเนี่ย เออนั่นดิ
ให้เกียรติกันหน่อย อ๋อมันกะลงมาเก็บไปนี่แน่เลย
The airdrop is coming.
ครับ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 
ใช่ครับ
<laughs> พี่ตีมา แล้วพี่อ้อนหนูขับฮะ
ไป
ข้างหน้าเลยจ้ะหนู
นี่ร
ทิ่มเลยจ้ะ
ข้าง
ถไฟฟ้าพี่ไม่มีเสียง
อุ้ยหลุด
ใช่
Airdrop has been delivered.
อ่ะโอเคเปลี่ยนไปเครื่องยนต์แล้ว
ติดหัว
ไม่เปลี่ยน มาแล้วพี่
Incoming RPG!
โอ้ยพี่บอลลง อุ้ยสวยสวยน็อกหมดเลย
Engaging the enemies.
เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ โอ้ย หอมา ยิงต่อได้แล้วครับต่อเยอะสวย <laughs> รถมา
มีรถมา
ต่อแล้วครับต่อแล้ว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 
หลุด หลุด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 
ต่อแตกแล้ว นัดเดียวเลยพี่นัดเดียวเน้นๆ
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
ใครทำอะไรผม
สวยสวยอ้าว
หลุด
<laughs> รุนเหรอพี่อะไรเป็นไรพี่สโนว์บอร์ด
หลุดครับ
สโนว์บอร์ดอย่าเพียบ อะไรพี่ น้องเกตเก็บหมดพี่หนูซ้ำตัวน้องอย่างเดียวเลย <laughs> เกตยิงหมด <laughs> เกตยิงฟรีอ่ะไม่รู้จักว่า
แล้วทำไมมันเก็บของไม่ได้วะเนี่ยมันบั๊กอะไรเนี่ย
ก็ยิงหัวไม่โดนอ่ะ ยิงตัวแม่ก็ได้
Enemy eliminated. The airdrop is coming.
เจ็บมากโอเคหมด <laughs> พี่ตีมาช้าพอดี
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยตรงผมมีรถมาว่ะ
โอเคขับรถให้หน่อยค่ะ
เอ้ยมีรถมาค่ะ เกาะแตกหนึ่งคนน็อกหนึ่ง
อุ้ยแม่งคิดเกินเอ้าหลุด
Vehicle is nearly done.
<laughs>
อุ้ยไปด้ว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 ย
รถจะแตกหกเหลือ60กว่าเปอร์เซ็นต์
ตรงนู้นนะพี่มันชุบกันอยู่อ่ะหนูยิงน็อกไว้
Enemy in range.
ไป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  ทิมเลยค่ะ
ทิมเลย มันชุบกันได้แล้ว
Watch out. K9 unit incoming.
กำลังปั๊บก็อยู่มั้ง สวยครับ โอเค
เฮ้ย
น้ำมนต์ กอกแตกครับ
บอทบอทแล้วยิงบอท
สวยสวยสวย โอ้โลคัสแบบ
ไปคันนี้ดีกว่า
โอ้โหโลคัสยิงเกาะแตกอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้ยแต่คันนี้แต่น้อย
โดโรดีโด
อยากได้ DL ละ
วันนี้ไม่ค่อยมีเสียงนะ
น้องเกดไม่อยากได้โลเหรอครับ นั่นแหละครับ ขอบคุณครับสุดหล่อ DL มาเลยไม่ว่าละ
ทิ้งละครนะ
เฮ้ยจะทิ้งจริงเหรอ ถ้าพี่ทิ้งหนูเก็บนะ
เอ๊ะ
Ready.
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งแต่มาแพง
<laughs>
มาแพง
ไปแล้วน้องเกดไปแล้ว
เกตไปแล้ว
The safe zone is
นั่นแหละพี่บอลก็ทิ้งอะพี่บอลขับเลย
ใจเย็นลูก
The airdrop is coming.
พี่บอลทิ้งอะพี่บอลขับไป เดี๋ยวหนูไปชนนู่นชนนี่เดี๋ยวเสียโอกาสอีก เอาแล้วเกตไอ้นี่แล้ว
อู้
เกตเอาแล้วพี่ ต้องหมูเด้งโหดจังวะ
<laughs> หมดแล้วมั้ง อ่า
อุ้ย
เรียบร้อย
<laughs> เอ้ยเกิดใหม่พี่ มีตี้มั้งแถวเนี้ยเกิดใหม่ด้านล่างตรงโหลดเห็นละ เอาเยี่ยมมันเข้าบ้านแล้วว่ะอยู่เนี่ย
Enemy is near.
ซ้าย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 บ้านซ้าย
น็อก
เจ็บหนักมากเจ็บหนักมาก
Enemy down.
บ้านซ้ายตัวหนึ่ง ขึ้น
สวยพี่
Enemy eliminated.
มีไหม
เฮ้ย
ด้านบน มองไม่เห็น เกตทีม
ไอ้ท่าใหม่มัน
ตัวตึงเมื่อกี้เปล่าตัวตึงเมื่อ
ไงอะ
Down to the last five teams.
ท่าใหม่อะ
เออมันเซ็ตยังไงหนูยังไม่เซ็ตเลย
ไม่ผมยังไม่ได้ทำเลย quest มันต้องทำ quest นี่
เพจมันทำอะไรอะพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
หนูยังไม่ทำเลยเฮ้ย
ไม่ชัวร์
โอ้โห
โอเคหมด
สะเทือนใจ
ไม่แล้วมันมาตอนไหนอะ
มันแอร์พี่มันดักยิง
มันมาฆ่าพี่บอล
โอ้โห
มันมาฆ่าพี่บอล
มันลอย
อีเวน
นี่อยู่หลังหินเนี่ยเมื่อกี้
เออมันลอยตรงนี้เลยนะใช่
หลังหินข้างหน้าน่ะ
แม่งวิ่งมายิงพี่บอลเลยอ่ะ
แม่งเล่นพี่บอลล่วงเลยอะ
The airdrop is coming.
โอ
เห้ลือตัวเดียวแล้วเหลือคนด้วย ระวังบนต้นไม้ด้วยนะ จ๊ะ
Chip terminal is almost ready.
เออพูดถึงต้นไม้หันปั๊บเลย
ทำไมรอบนี้คนซุ่มมันเยอะจังนะ
ระวังเหมือน
<laughs> วันเนี้ยคนซุ่มอย่างเยอะไอ้คนไล่ยิงก็เยอะ ฮะแน
นั่น่ไง
ฟับ ปังอ้าว อ้าวเฮ้ย ปุ๊บเอ้ย <laughs> เก็ตชนลูก
บอทใช่ป่ะ
อ้าวหัวแตก
<laughs> อ่ะเฮ้ย
สวยมากเกสครับโอ้โห16 คิวโคตรโหดอ่ะ เกสอะไรยิงโหดอะไรขนาดนี้
โดดเลยโดดเลยค่ะ อยากทิมตรงไหนโดดเลย ริเวอร์ ลอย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 ดูก่อนตีนั้นไปทางไหน ผมมันไฟยิ่งนี่
นี่ไงริเวอร์ทาวน์มีหนึ่งตี้
เหมือนจะไปเป็นเหยื่อเลย
ไม่มีหรอกคำว่าเหยื่อ
กลัวอะไรมีน้องเกสอยู่พี่ปกป้องน้องเกสไว้ก็พอพี่
อ้าวแล้วลงทางเดียวกันหมดเลยปืนไม่มีคราวนี้
Enemy down. Enemy eliminated.
หมดยังเหลืออีกตัว
นะฮะ
ฮ่าฮ่า
ยู
ยูฮู จัดโข
จัดโข รู้แล้วอ่ะต้องมาแน่
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองยิงบอลเล่นพี่
อัปเกรดอัปเกรด เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
พี่ยิงบอลเล่นพี่ยิงบอลเล่น
ไม่บอดสิ
<laughs> ต่อสองพี่
Reloading. Cover me.
<laughs> ยิงบอลเล่นพี่
ไม่บอดสิ เก็บอัปเกรดวิ่งกันตรงแนวเลย
The airdrop is coming. Enemy is near.
ตรงนั้นนะพี่ บอดบอกว่าละ โอ้ยยิงไม่โดนคนพี่คนไม่ใช่บอดคน
เอาก่อแตกพี่ก่อแตก
อ๋อบอดพี่โอเคบอดกันละ
ทำไมมันวิ่งยึกยักยึกยักอะ
เออ วิ่งแบบอย่างกับคนเลยหนูก็นึกว่าคน
Airdrop has been delivered.
เฮ้ย
นี่ระเบิดเฮ้ย
Can't stay in this car.
ระเบิดมันในบ้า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 น
ไม่ใช่แล้ว ใช่เหรอ
ในบ้านนี้
Enemy is near.
โอ้โหเต็มข้อเลย
ตำรวจบอดหนี ไปไกลแล้วพี่
ผมชุบให้ผมชุบให้
เต็มตีนเลยอะ
Engaging enemies.
หลังกำแพงครับ โดนเกาะแตก ตายตาย ขอไอเคน17ด้วยโอเค โดนเกาะแตก เกตเจ็บแล้วตัวตั้งป้อมอ่ะ
เฮ้ยออมาเต็มที่เลยว่ะ
โอเคตายตายเกต
ออเต็มตี้เลย
The safe zone is collapsing.
ชาร์จเกตเกตโดนชาร์จ
มัน
โอเคมันเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไม่ผมไล่ยิงไป
สวยสวยสวย วนโดนชาร์จเกตก่อนเลยพี่รู้แล้วอะไรยิง
Get out of this smoke.
น็อกให้แล้ว
Changing mag, cover me. Get some rest, soldier.
หมด
หมดสวยสวยสวย
มันเก็บมาทำไมทั้ง BP ทั้ง117
อ๋อ
เขาชอบไงพี่
117ยิงไกลใกล้ๆบีพีไงพี่โคตรเท่ หรือเขาไปเก็บปืนของคนอื่นมาพี่ก็ต้องทำใจเล่น โอ้ย
เลย
มีคนมา
Engaging enemies. Enemy down.
น็อกหนึ่ง
เออตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
น็อกสอง
ไม่ใช่เนวี่ซิลนะเนวี่ฮิว
ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน
สวย หมดไปดิ
จำไม่หมดหมดป่ะ
ยังพี่ สามยังไม่หมดอยู่แถวเนี้ย
ตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันพี่ อ่ะไอ้นี่เหี้ย
แอบซ้ายโอ้โหย น้องเจฟ
อ้าวตายไปซะ
สวยสวยสวยสนายยิง
เฮ้ย
เป็นอะไร
ไหนครับ
โดน เอ้ยยิงทะลุไม่ได้ลืมสุดแฟตตรงนี้พี่
ไอ้ตรงไหนอะ
Enemy spotted!
หลายตัวไอ้ตีหนึ่ง
เอาน้องไปหนึ่ง
สวย ข้างใน
โอ้ยแม่งนั่งอยู่ในบ้าน ออกไปแล้ว
สวยสวย
เราก็ว่าเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กวะ
หลังต้นไม้สวยหมด ตี
Dog tags have been scanned
สวยมากครับน้องแก สวยยาสุดหล่อ
เสียงแบบกระเต่ามากเลย รู้นะอยู่ไหนรู้
พี่อย่าทำน้องเกดพี่อย่าทำน้องเกดพี่อย่าทำน้องเกด พี่อย่าทำน้องเกด
อ้าว
พี่ทำน้องเกดทำไมเนี่ย พี่ชุบให้เกดโหพี่ชุบให้พี่ตีเขาทำพี่ ชุบให้
อืม
อุ้ยพี่น้องเกดงอนเลยพี่ ขอยืมปืนหน่อย อุ้ยโอ้โหน้องเกดแต่งนิ่งจัดโอ้โห สุดจัด
Reloading, cover me.
ปืนไฟไปเล่นดีกว่า
โอ้โหนิ่งมากนิ่ง
Reloading.
ปืนไฟปืนไฟ
มาก
ต้องเจอปืนไฟ
ไม่เมื่อไหร่บอทจะโผล่มาอะ
มันบอดจริงๆหรือเปล่า
บอด
ผมว่า scope มันยิงดีนะไอ กิโลเรเดชั่นเนี่ย หุ้ย
เริ่มโยนละเริ่มโยนละ
แล้วถ้ามันไม่ใช่บอทนะผมบอกให้เลยนะ
ใช่ใช่ไม่ใช่
บอด
มันจะเฟี้ยวมากเลย
บอทเลย เออไม่ใช่บอทวิไม่ใช่บอทวิ
มา
อุ้ยดำดำดำไม่เกียม เดี๋ยวนะ สวยมากครับน้องเกดโอเคครับจะมาพักแล้วครับพี่
อะไรรอใหม่
ไม่ไหวแล้วแบตจะหมด
ครับผมโอเคพักเหมือนกันครับ
ครับเดี๋ยวพักก่อนนะพี่ไม่ไหวแล้ว
ครับผม
ยำยำ